สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ลุงเขียวเที่ยวทุ่งพาพี่น้องมาชมแปลงนาจัสมินเบอร์ยี่สิบผลงานสามเกลอครับพี่น้อง จัสมินเบอร์ยี่สิบบางปะมานาเสียรัต กำจัดข้าวดีดข้าวเด้งง่ายๆโดยลุงอ้วนมือปราบข้าวดีด
สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรครับผมลุงอ้วนเกษตรไทยนะครับ วันนี้มาติดตามการทำนา ที่ตำบลกฤษณาอำเภอบางปะมาจังหวัดสุพรรณบุรีนาแปลงนี้ ของคุณพี่ไพรัตน์อบเชยนะครับซึ่งเป็นคลังสินค้าของบริษัท พี ยู Network นะครับ เรามาติดตามเนื่องจากว่านาแปลงนี้มีประวัติปัญหาคือข้าวดีดเยอะมาก นะครับเนื้อนาอยู่แปดสิบไร่นะครับประวัติหนที่แล้วนาไพรัตน์บอกว่าข้าวดีดมันเยอะนะครับหญ้าก็รก เพราะฉะนั้น วันนี้ลุงอ้วนจะมาพิสูจน์ข้าวในตอนนี้กำลังออกกำลังจะใกล้เกี่ยวแล้วนะครับเริ่มก้ม นะครับเป็นข้าวจัดมินเบอร์ยี่สิบ อ่ารุ่นรุ่นนี้นะรุ่นนี้เสียไพรัตน์ใช้ สามเกลอของ พี ยู Network ซึ่งตอนนี้ฮิตมากแรงมากๆสุดยอดมากนะครับ นี่นะฮะตัวที่หนึ่งเลยตัวปราบข้าวดีดเลยฮะตัวเทนเดอร์ เอามาหมักกับแปลงนี้นะครับเทนเดอร์ตัวนี้จะมีหน้าที่ย่อยสลายข้าวดีดเม็ดเม็ดดอกหญ้าต่างๆวัชพืชต่างๆทุกอย่าง จนปรากฏว่าขณะนี้อายุข้าวเกือบครบกำหนดเกี่ยวก็แปลว่าเกือบเกือบร้อยวันแล้ว สังเกตดูนะฮะ <coughs> ตอนนี้ลุงอ้วนนั่งนั่งนั่งดูยอดข้าว ซึ่งข้าวมันก้มก้มก็แปลว่าข้าวนั้นใกล้เกี่ยวแล้วข้าว รวงนั้นสุกแล้วก้มแล้ว แต่สังเกตดูแล้ว ข้าวดีดนั้นมองเห็นน้อยมากมีนะมีบ้างมีบ้างเหลือเหลือเหลือไม่เยอะเหลือไม่เยอะ ตีว่า ให้เป็นให้อยู่ประมาณสักสิบเปอร์เซ็นต์ จาก จาก หกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ยุบไปเยอะเลยครับ สุดยอดมากนี่ครับเทนเดอร์หมักตัวข้าวดีดหญ้าเอาอยู่นะฮะ เจ้าของชอบชอบใจมากครับแปลงนี้โอเคหลังจากหมักเทนเดอร์เสร็จปั๊บก็มาใช้ตัวใบหยกตัวนี้ ก็ขออนุญาตยืนนะฮะกระสอบใบหยกนี่คือแร่ธาตุใบหยกนะครับ อ่านะพระก็ใช้ตัวนี้ด้วยนะอัตราหว่านก็คือ <coughs> อ่าใบหยกนี่คือแร่ธาตุใบหยกภูเขาไฟนะครับมีหน้าที่ประสิทธิภาพสูงมากเลยในเรื่อง ปรับดินปรับสภาพดินที่เป็นกรดเป็นด่างนะครับและที่สำคัญก็คือว่า ใบหยกนี้สามารถอุ้มอุ้มน้ำได้ดีอุ้มน้ำดีอุ้มสารอาหารดีอุ้มอุ้มธาตุอาหารของพืชก็คืออุ้มปุ๋ยไว้แล้วก็ค่อยปล่อยทำให้ข้าวกินข้าวจึงได้งามได้แต่ที่สำคัญคือมันเป็นแร่ธาตุมันไม่ใช่ปุ๋ยเคมี ข้อมูลคือว่าจากงานวิจัยพบว่า ข้าวดีดและหญ้าน่ะเมื่อหว่านปุ๋ยลงไปมันจะเป็นกินปุ๋ยเพราะฉะนั้นชาวนาทั้งหลายจึงมีปัญหาตรงนี้มากนะเนื่องจากว่าอะไรไหม ปุ๋ยเคมีทำให้ข้าวดีดและหญ้าไม่หมดจากนาของท่านไป นี่ครับ ใช้เทนเดอร์เสร็จหมักเสร็จปั๊บก็มาหว่านด้วยใบหยกแร่ธาตุใบหยกตัวนี้นะฮะอัตราคือ ห้าลูก ต่อหนึ่งไร่แต่ว่าห้าลูกนั้นต้องบวกเคมี สิบกิโล เพราะฉะนั้นชาวนาจึงมีมีปุ๋ยเคมีให้กับข้าวไปไปบ้าง เพื่อให้ข้าวมันเขียวเร็วขึ้น นี่ครับตัวไฮไลท์ตัวปราบเพื่อจะเก็บให้เกลี้ยง ขณะนี้ มองดูยอดข้าวดูปลายนาปลายปลายปลายยอดข้าวสวยมาก สังเกตดูมีข้าวดีดบ้างครับปะปลายนะฮะไม่มากไม่มาก ตีบ้างประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์แต่ดูผลผลิตข้าวสิครับรวงสวยมากอ่ะกล้องย่อดู ดูรวงหูสุดยอด โอ้โหข้าวจัดมีนี่รวงดีมากๆใหญ่มากเม็ดดีเม็ดเต็มเม็ดติ่งนะครับใบธงสะอาดสวยเขียว ข้าวสมบูรณ์มากครับ นะครับ ระหว่างนั้นในระหว่างโอเคลุงอ้วนคุยต่อนะฮะ ในระหว่างที่หว่านใบหยกไปแล้วหนที่หนึ่ง ก็ฉีดด้วยฮอร์โมนนาโนเอนไซม์ตัวนี้คือกิ่งทอง จึงเรียกว่าสามเกลอตัวตัวที่หนึ่งคือเทนเดอร์ตัวที่สองคือใบหยกตัวที่สามคือกิ่งทอง สามตัวจึงเรียกว่าสามเกลอของทียูเน็ตเวิร์กขณะนี้ตอบโจทย์แรงมากกับเกษตรกรพี่น้องชาวนา ชาวนายอมรับกันมากเลยนะครับโอเคสุดยอดมาก วันนี้ลุงอ้วนมาเก็บงาน ตรวจแปลงของเสี่ยไพรัตแปดสิบไร่จริงๆเสี่ยไพรัตมีร้อยแปดสิบไร่ใช้หมดเลยนะใช้เทนเดอร์หมักหมดเลย แล้วก็หว่านทั้งหมดเลยใบหยกสั่งมาเป็นตันๆเลยครับท่านเป็นคลังสินค้า ของ พี ยู Network ด้วย โอเคครับจากที่ข้าวดีด ขึ้นมาเต็มเลยหญ้าเต็มเลยทำให้ผลผลิตต่ำ เที่ยวนี้นะครับน่าจะอำนาจจะออกเสมอเสมอนาก็ถือว่าเจ๋งแล้วชาวนาก็พอใจนะครับปราบข้าวดีดไปได้ ครับหลวงว่าเกษตรไทยฝากพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับ สามเกลอนะครับสามเกลอของ พี ยู Network ไม่ธรรมดาตัวที่หนึ่งเทนเดอร์หมักข้าวดีด และหญ้าตัวที่สอง ใบหยกแร่ธาตุภูเขาไฟ นะครับสามารถเก็บข้าวดีดและหญ้า ตามให้เรียบเลยเก็บเก็บให้เรียบแปลงนาไปได้เลยนะครับและตัวสุดท้ายอีกตัวหนึ่งคือกิ่งทองเป็นตัวฉีดเอนไซม์นาโน สุดยอดเลยครับสามตัวนี้ฝากนะครับลุงอ้วนเกษตรไทยครับสวัสดีครับ